นี่ครับเป็นแผงกล่องหัวเตียงนะครับ ที่ว่าเราจะทำเป็นแผงนะครับ ที่ว่า นี่ก็คือ จะเป็นการใส่โครงนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกใส่โครงนะครับ แต่เราก็จะปิดนะครับ เป็นแปะโฟมิก้านะครับ ที่ช่างตุ๊กกำลังยิงอยู่นี้นะครับ ก็คือวัดนะครับ วัดแล้วก็ ให้มันได้ขนาดนะครับ fix เส้นไว้นะครับ ให้มันได้ขนาดแล้วก็นำไม้โครงมาใส่นะครับ ไม้โครงเราก็จะใช้ MDF เช่นกันนะครับ เพื่อการง่ายนะครับ ก็คือตัดแล้วก็มายิงเลยนะครับ นี่ก็คือวางล็อกนะครับ กัน นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือหัวเตียงนะครับ เป็นหัวเตียงโค้งนะครับ ที่ว่ายิงเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนตัวนั้นก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นที่วางของด้านข้างนะครับ ที่ว่าเป็นเว้าโค้งนะครับ ก็คือจะใส่ตรงนี้นะครับ วางด้านข้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหัวเตียงโค้งนะครับ เราก็จะยิงสลับนะครับ เข้าโค้งนะครับ จะแปะโฟมิก้านะครับ ส่วนข้างในนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นร่องนะครับ ร่องเพื่อว่าจะใส่ไฟ LED นะครับเนี่ยครับ ร่องด้านล่างนะครับ4 เซนนะครับ ยื่นร่องนี่4 เซน ความลึกความกว้างของร่อง4 เซนนะครับ ติดลามิเนตนะครับ เราก็จะมาฝังตรง กลางตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นแผงนะครับ เราจะเอากล่องหัวเตียงที่ว่าเป็นโค้งเนี่ยครับ ยิงใส่ กลางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นบล็อกนะครับ โค้งนะครับ นี่ก็คือถ้าประกอบเสร็จก็จะ เดี๋ยวจะช่างจะประกอบให้ดูครับ ประกอบเสร็จจะอยู่แบบไหนนะครับ นี่ครับ กับการประกอบ แผงหัวเตียงโค้งนะครับ นี่เป็นงาน พาราไดซ์เกาะช้างนะครับ เป็นบ้านแคปซูลนะครับ ที่กำลังทำอยู่นี่ครับ เป็นบ้านแคปซูลขึ้นโครงเหล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะแปะแผ่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ยิงตามล็อกนะครับ แบ่งช่องให้พอดีนะครับ เพื่อที่จะยิงตามล็อกนะครับ แบ่งช่องให้พอดี นี่ครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าในโรงงานนะครับ นี่ครับ กับการทำแผงหัวเตียงนะครับ ตรงนี้เราก็จะแบ่งช่องให้เท่ากันนะครับ ตัดไม้พอดีนะครับ ตรงนี้ก็ใส่แผ่นยาวเลยนะครับ แผ่นยาววางนะครับ ตรงนี้ก็แผ่นยาวแล้วก็ตัด ไม้เป็นชิ้นนะครับ มายิงเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ให้ได้ขนาดครับ วัดให้ได้ขนาดนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีแผงโค้งติดด้านข้างนะครับ ที่เรายิงนะครับ ที่ยิงไว้นะครับ เขียวๆครับ หลังจากนั้นก็จะแปะ โฟมเมก้าแล้วก็ไม้อัดแปะทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นแผงข้างของเตียงนะครับที่ว่าเป็นแผงโค้งนะครับ ตรงนี้เราจะเข้ามุมปิดนะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะเป็นไว้วางของหรืออะไรนะครับ บนล่างนะครับ บนล่างเราจะแปะไม้แล้วก็แปะโฟมเมก้าปิดนะครับ แต่ทุกอย่างนี้ก็คือแปะโฟมเมก้าทั้งหมดนะครับ แปะโฟมเมก้าทั้งหมดนะครับ ช่างกำลังยิงอยู่นะครับ หมดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมา แบ่งล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ทำยึดนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัดไม้โครงนะครับ เอาไม้เอ็มนี่ครับ ก็มายิงล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้มันแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่ท้าเก่าหรือบอกเขานะเพราะว่าเพื่อนลือ
เนี่ยครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ทำไว้บล็อกตัวอย่างนะครับ ไม่ได้ทากาวนะครับเผื่อรื้อนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกตัวอย่างนะครับ ก็คือทำตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มายิงของจริงตามนี้เราจะมาแกะแบบตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ โอเค